เตรียมผักไว้ใส่ลาบอร่อยอร่อยจ้า ใส่สะระแหน่ด้วยนะคะทุกคน เราจะมาทำลาบหมูแซ่บๆกันจ้า ใส่สะระแหน่สวยๆกันจ้า สะระแหน่ใส่ลาบหมูจ้า พอประมาณแล้วนะ อ่ารวนเนื้อหมูไว้แล้วเรียบร้อยจ้า เราบีบส้มนาวจ้า ปรุงรสตามใจลูกค้าเลยจ้า มะนาว ก็เอ่อชอบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ มะนาวน้ำปลาค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะลาบต้องใส่ข้าวคั่วด้วยจ้า แล้วก็พริกผงค่ะทุกคน ลูกค้าชอบจัดหน่อยไหมคะ จัดหน่อย คนให้เข้ากันค่ะทุกคนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ผักได้เลยจ้า ก็เคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคนค่ะ โอเค พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ลาบหมูแซ่บๆ น่าอร่อยจังเลยจ้า ลาบหมูแซ่บๆจ้าทุกคนค่ะ